พ่อครับไส้นี่เท่าไหร่ก็ครับราคานี่ไหม
ตัวนี้ก็ อยู่พุ่นก็เสียวห้าร้อยแหละครับ แต่ว่าซื้อหลายพันก็เลยลดเหลือสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
แต่ว่าอันอยู่ในเข่งเขาเจ้าใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเขาเจ้าเอาแปดร้อยครับต้นหนึ่ง
โอ้สูงเป็นเมตรอยู่ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งครับพี่น้องครับเพิ่นก็ใส่ถุงช้ำมา ลักษณะนี้ นะครับ ก็ถือว่าต้นสมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับเอาไปเลือกเอาครับ
บาดนี้เฮาก็มาอยู่กับว่า เฮาสิมาดูแลตัดตอนห้อนฝุ่นเพิ่นได้จังได
เนี่ยเอาใจยากว่าเอาใจเมียอีก
<laughs> โอ้ว่าไปอีกแล้วดีก็ได้
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้องครับนามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวี นะครับมื้อนี้นามีอยู่ที่ สวนประนุชทานตะวันบ้านหนองนาคำตำบลเสือเพลอ อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี นะครับอ่าเป็นสวนของคุณพ่อธีรศักดิ์ปิยวัฒนทรัพย์ นะครับสิพาพี่น้องมาขอรายละเอียด มาเว้าจาแชร์ประสบการณ์ในการทำสวน กับคุณพ่อธีรศักดิ์นะครับผม พ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อสวนเฮา เป็นจังไดเนี่ยพ่อมีอย่างแน่ครับอยู่ในนี่
ก็ที่แรกกับปลูกแก้วมังกรครับพอดีผลผลิตมันบ่ดีก็เลยมามีความคิดจากหมู่น้อง ไปปลูกสวนทุเรียนอยู่จันทน์จนร่ำจนรวย ก็เลยมาเบิงเพิ่นก็เลยบอกให้ไถถิ่ม ก็เลยมาเอาทุเรียนมาลงให้ครับก็เลยเกิดความคิด ปลูกสวนทุเรียนโลดครับ
เฮ็ด
กับต้นมะพร้าว
สวนทุเรียนกับบักพร้าวน้ำหอม
น้ำหอม ครับผม
บัดนี้เอ่อ ทุเรียนนี่เฮามีพันธุ์ใดแน่ครับพ่อ
ปลูกหมอนทองอย่างเดียวครับ
หมอนทอง
ครับ
เอ่อจังต้นที่เฮาเห็นอยู่นี่ นะครับเฮาลงได้โดนปานไหนแล้วพ่อซุ่มติดติดแล้ว
อ่า ที่แรกก็ลง ทั้งพุ่นได้ปีกว่าแต่ว่ามันก็มีการ โทรม ก็มีการตายเนี่ยดูแลบัวทัวเนี่ย ก็เลยไป เปลี่ยนออกมาเลยไปโกนดินไม่เฮ็ดไม่ครับนี่
โอ้เฮาได้มาปรุงดินใหม่
ครับกำลังปรุงตัวใดมันตายเขาก็ไปเอาออกครับแซ่บไม่ ครับ
อ่าทุเรียนเขามีทั้งหมดจากต้นตอนนี้ครับ
เจ็ดสิบสองต้นครับ
เจ็ดสิบสองต้นโอ้
ครับ
อ่าพ่อครับเนื้อที่ ภายในบ้านสวนเอื้อนว่าบ้านสวนนะพ่อเนาะ
ครับผม
เนื้อที่ทั้งหมดนี่เท่าไหร่ครับพ่อนี่
สี่ทั้งหมดอ้อมสวนเนี่ยมันสี่ร้อยหนึ่งตารางวาครับ
สี่ไร่
สี่ไร่กว่า
โอ้ สี่ไร่กว่า
ครับผม
อันนี้อันนี้กำลังเฮ็ดอีหยังครับนี่
อันนี้พอดีต้นทุเรียนเก่ามันก็ตายเฮาก็มาแซมใหม่ครับ
อืม
อันนี้ทิม
ต้นเก่า
ออดตัวนี้เฮาลงไว้อยู่นี่มันก็สิ ปีกว่าได้เนาะเนี่ยเนี่ยมันบ่เกิดครับ มันมีการตาย
อ่าอาการเป็นยังไงพ่อ
แต่มันมันบ่ย่ำแตก ยอดครับ
รากบ่เดินยอดบ่ออก
ครับเขาก็เลยหาวิธีมาเปลี่ยนดินใหม่ครับเนี่ยมันตายเบิด
ตามที่ประสบการณ์พ่อเฮ็ดมานี่ สาเหตุที่เพิ่นตายสาเหตุที่เพิ่นหากบ่เดินนี่พ่อคิดว่า จากอีหยังครับ
ก็คือ ลงที่แรก น้องเป็นผู้เอาดินมาลงเพิ่นไปเอาดินพวก นี่มาใส่ครับเนี่ย มันเลย
จะโอ้คือคือแกบดำเด้อพ่อ
กัดราก นั่นแหละครับ มันบ่ถือกันกับทุเรียน
เอ้า
มันเลยเดินบ่ได้ครับเนี่ยมันเลยตาย เขาก็ต้องไปเอาซื้อดินดีๆมาใส่ใหม่ทั้ง ทั้งแกบแน่แกบสดแน่แล้วก็ มาเปลี่ยนใหม่ครับเนี่ย
บาดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งขอความรู้จักหน่อย
อันนี้ก็เพิ่งอันนี้ก็เพิ่งมา
นะครับ
มั่วน้องใหม่หรอกครับนี่ ผู้ปลูกแท้ๆอยู่จันทร์ผลเจอเขาเจ้ารวยแล้วเขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้ากับมาฮักน้อง เขาเจ้าฮักหมู่ฮักพวกเขาเจ้าเอาทุเรียนมาให้ปลูกครับ
อืม
เขาเจ้าสอนให้พร้อมครับ
พ่อครับเดี๋ยวขอความรู้ตรงนี้การเตรียมดินเฮาเฮ็ดจังไดก่อนครับนี่
กระดินนี่ก็คือว่า ทุเรียนนี่มันจะเป็น เป็นพืชที่ว่ามักอากาศหายใจนะครับ ดินหลวมๆถ้าดินแน่นมันมันบ่สามารถที่จะไปขุด
อืม
ลากลงไปได้
เริ่มจากอันดับแรกเฮาขวดดินขึ้นเป็นโคกนี่ก่อน
ก็เอา บ่ครับลงดินลูกรังครับ
โอ้อันนี้ยุพ่นนี่เป็นลูกลังบ่ครับนี่
ครับ ลูกรังเป็นรถอะครับ รถละแปดร้อย
โอ
ก็มาลงเป็นก้องไว้ก็มาปรับให้ที่แล้วมาเจาะตรงกลางลงก็เอาดินพวกหลวมๆมาใส่ครับ
อันนี้อยู่ในนั้นมีอย่างเนี้ยครับที่กำลังเฮ็ดอยู่นั่น
ก็มีแกบสดแล้วก็มี ใบก้ามปูนะครับ
โอ
ตอน้นี้เอาดินมันมาสามอย่างร่วมกันให้ดินมันรวมๆครับ
ดิน ดินใบก้ามปูเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งวิธีปลูกนะครับ
ครับผม
เขาตัดก้นถุง
ครับ แต่อันอันนี้กำลังไอ้ซุ้มตายเอาออกไปแล้วครับนี่กำลังเกี่ยวมาลงใหม่เนี่ย
โอ้เขาหนีบก้นถุงออก
ครับ ครับ
เอาเขาเป็นหยังคือบ่ฉีกออกรถครับคือจังได
อ่ามันเป็นการที่เอารักษาอันเก่าทั้งหมดที่มันกำลังใหญ่อยู่ในถุงครับ เขาเจ้าแซมไว้แล้ว
โอ้บ่ให้ตุ้มเพิ่นแตก
แล้วก็ ครับบัดนี้ผมก็เลยไปเบิ่งในไอ้นั่นหลายในเน็ตหลายเขาเจ้าปลูกสวนทุเรียนเขาเจ้าเอา ไอ้ไอ้ไอ้นี่ครับผู้โตครับ ผู้โตมาใส่เนี่ยมันเป็นเป็น เขาปลูกทุเรียนโดยตรงเลย มันใหญ่ไวมันเป็นอาหารเสริมครับ
อืม โอ้ตัดก้นถุงแล้วก็ลงแบบนี้
ครับเอากดในนั้น
เราค่อยดึงถุงขึ้น
อ่าจะตัดทิมอันนี้ก็อยู่คือเก่าวัดครับนี่มันจะบ่เฮ็ดให้ผลเสียของราก
โอ้มันสิบ่ไปกระทบรากเพิ่น
ครับแต่คือจังเขา ไปเพาะไว้ในถุงกันแหละมันก็คือจังอยู่ในถุงกันแหละ บัดพอลงดินแล้วเขากลับมาแซมใหม่
โอ้กวดดินเขาลักษณะนี้
ครับ
อันนี้จงให้มันเห็นอันด้าน
อ่าต้องให้มันเห็นอันเก่าครับนี่มันจะได้หายใจขึ้นคือเก่ามัน
โอ้แสดงว่ารากเพิ่นนี่หากินหน้าดินแม่นบ่ครับ
ครับผม มันดินร้อยมันชอบร้อยครับ ถ้าลงจมไปตายเวิด
โอ้ก็ใส่แกบ
บางคนนี่ ยกมือไหว้บอกบ่กล้าแล้วทุเรียนบ่เอาแล้ว มีอะไรกับเบิดครับ
<laughs>
<laughs> ยกมือไหว้ต้นทุเรียนมาพอแล้วครับผมบ่เอาดอก <laughs> ครับ
ยอมแล้วว่าซั่นติ โอ
แต่อยู่นี่บ่ยอมครับตัวไหนมันตายเขาก็เปลี่ยนครับ
้ เบิ่งครับพี่น้องครับวิธีการเลยครับเฮ็ดเป็นโคกขึ้นมาเนาะบ่เนาะ
ครับดินลูกรังนะครับเด้อ
แล้วก็ไปเจาะหูกลาง
เจาะกวนกลางลงไปแล้วดินเฮ็ดให้จังได้ก็ได้ให้มันหลวมๆ
อืม
ครับแล้วก็เอาสแลมนี่ครับมามาคุ้มไว้ครับนี่
โอ้เขามีสแลนมาพรางแสง
เพราะว่า แดดมันมันใหม่ๆแดดมันขาเบิดมันสิตาย
โอ้นี่เป็นอีกวิธีการหนึ่งครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็เขาเจ้าปลูกอยู่จันทร์เขาเจ้ามาสอนครับเพชรก็เลยมาเฮ็ดน้ำพัน
โอ้ ลอกมาจากต้นฉบับเลยแม่นบ่ครับนี่
ครับผม
วันนี้วิธีการค้ำ
ก็เอาไม้
ไม่มัด
มันหน่อยพอเดียว
ยื่นเสียกมาก
โอ้เขาต้องเสียบข้างๆไว้ถือตุ้มแม่นบ่วะ
ครับแล้วเขาก็มัดมันไว้บ่ให้มันล่มครับนี่ ไอ้ต้นมัน
โอ้ประมาณนี้
ถ้าดินเนี่ยมันดูตัวแล้วมันก็แข็งมันก็บ่ล่มครับ แล้วค่อยเอาไม้ออก
บาดนี้น้ำ เขาให้จังไดครับน้ำบาดนี้
ก็ ไอ้น้ำเนี่ยก็ เขาก็ต่อท่อต่อหยังไว้อย่างสี่ละปั๊มน้ำมันก็ฉีดเอาเองครับพ่นหัวมันพ่นเอาเอง
ให้หลายบ่ครับแต่ละมื้อ
ก็เขาลดพอประมาณครับ ตอนไอ้ที่เสียบไปประมาณจะสิบนาทีสิบห้านาทีได้ปะ
พอพอดินชุ่ม
ปั๊มน้ำ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม
ครับ
โอ
คือว่าเขาปั๊มน้ำจากซานั่นแหละครับ
้ จากสานั้นมา
ครับเขาปล่อยมันติไปทั่วทั้งสาเลยว่านั่นเขาสิบ่ไหว นั่งรถน้ำจังไหนมันได้ เขาก็ต้องมีน้ำเลี้ยงว่าไว้แล้วก็เอา
เป็นร้อยก็ต้นกันยางหมดก้นกันตายก้อนทุเรียนตัวละ
แต่ว่ามันอุปกรณ์พวกนี้หลายครับนี่อ้อมสวนเลยนะครับนี่เนี่ย
โอ้เขาเดินระบบ
เบิดทุกต้นเลยครับ
มีระบบน้ำไว้แล้วเนาะ
ครับตอนแรกต้องเฮ็ดระบบน้ำครับ
พ่อครับตรงนี้เขาขุดหลุมลงลึกปานใดครับนี่
ก็เอาคือว่าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องพวกมันนี่มันมา มาขารากทุเรียนครับนี่ก็เลยต้องเอามันออกก่อนจะลงดินใหม่ครับ
โอ้
ให้มันพอดดินเก่ามัน
สังเกตเบิ่งประมาณเก้าสิบได้บ่บ่ที่เขาเฮ็ดเป็นหลุมที่สิปรุงใหม่นี่
บ่ถึงครับบ่ถึงประมาณหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ
ประมาณนี้
ครับ
พอเขารู้แล้วว่า อ่าเพิ่นลงแกบดำไว้แล้วนี่มันเฮ็ดให้หากเน่า
ครับมันเดินบ่ได้มัน
บัดนี้
บ่สามารถที่จะเลื่อยลากลากได้หาอาหารได้
บัดนี้เขาก็สิเป็นดินใบก้ามปูเนาะพ่อเนาะ
ตอนนี้เขาก็เลยไปเอาดินก้ามปูมาใส่ มันมันแพงกับยามันครับว่าเพราะมันดี
อืม
เอาออดก้นก้นไอ้ดินเหนียวลงไปเลยออด
พ่อครับไส้นี่เท่าไหร่ก็ครับราคานี่ไหม
ตัวนี้ครับ อยู่พุ่นก็เสียวหาร้อยแหละครับ แต่ว่าซื้อหลายพันก็เลยลดเหลือสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
แต่ว่าอันอยู่ในเข่งเขาเจ้าใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเขาเจ้าเอาแปดร้อยครับต้นหนึ่ง
โอ้สูงเป็นเมตรอยู่ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งครับพี่น้องครับเพิ่นก็ใส่ถุงช้ำมา ลักษณะนี้ นะครับ ก็ถือว่าต้นสมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับเอาไปเลือกเอาครับ
บาดนี้เฮาก็มาอยู่กับว่า เฮาสิมาดูแลตัดตอนห้อนฝุ่นเพิ่นได้จังได
เนี่ยเอาใจยากว่าเอาใจเมียอีก
<laughs> โอ้ว่าไปอีกแล้วนี่ก็ได้
<laughs> เอาใจยากไรครับนี่บ่ว่าใจว่าเจ้าบ่ยอมฟื้น <laughs>
เจ็ดสิบสองตอนนี้รอดจากต้นครับ
กาตอนนี้รอดดูประมาณจะตอนนี้เบ้าถึงว่าก็รอดประมาณสักหกสิบแล้วล่ะเนาะครับ ตอนนี้หกสิบแล้วครับนี่
โอ
อ่าเบื้อง้ได้เลยครับนี่
รอดแล้วหกสิบนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าโอ้เก่งอยู่เด้กับการเริ่มต้นเนาะบ่เนาะ
โอ้กะ กะ สาหัสจังหน่อยอยู่ <laughs>
<laughs> มาว่าพี่น้องมาเบิ่งต้นนี้นะครับอืม
ไอ้ซุ่มนี่ก็ตายแน่ฟื้นแน่ก็ได้ปัวไม่ก็ดีขึ้นมันก็ มันก็ใบมันก็เขียวออกแล้วครับ
เอาใบเพิ่นก็เป็นจุดๆจังซั่นพ่อครับ
ครับอันนี้เป็นเสื้อราด้วยครับ แต่ต้องไปซื้อไอ้น้ำยามาพ่นขาเสื้อรา
โอ้อันใบจุดๆนี่บ่แม่นแมงมันบ่วะนี่
บัวครับเสื้อรากิน เสื้อรากินครับนี่นี่
โอ
จังไรเขาต้องมาพ่นยาฆ่าเชื้อราอีก
้ พ่นยาฆ่าเชื้อรานะครับพี่น้องครับ
ข้างนี้ก็ฟื้นหลายแล้วครับเนี่ย
พ่อครับระยะห่าง พ่อให้เพิ่นห่างกันจังใดครับ
อันนี้มันแปดเมตรเลยครับ
แปดคูณแปด
ครับห่างกันแปด
โอ้ปะพาพี่น้องย่างเบิ่งทางนี้ นะครับ
คือว่าผู้ เสียพจน์เจ้าของสวนทุเรียนอยู่จันทน์พันมาพัน พันเบิ้งแล้วพันกับดีไซน์แบบให้พันออกแบบให้ เอาดินมาลง
อืม
แปด ห่างกันแปดเมตร แล้วเขาเจ้าก็
ที่แรกก็เป็นเป็นพื้นบ้านพื้นราบธรรมดา
ปลูกแก้วมังกรแหละครับพื้นเรียบธรรมดา
เป็นพื้นเรียบแต่ก่อนเป็นสวนแก้วมังกรเนาะวะเนาะ
ครับผม
แล้วบัดนี้เฮาก็ซื้ออ่า หินลูกลังดินลูกลัง
อ่ะครับเอาผู้เจ้าของสวนทุเรียนอยู่จันทน์นั่นแหละ อ่าพันมาเบิ้งแล้วพันก็เลยบอกให้ถิ่มรถเอาทุเรียนมาลงพอแกได้จากทุเรียนมา
เพิ่นบอกว่า
เป็นสิบกว่าล้าน
เพราะว่าฟังทางพุ่นเขาเจ้าปลูกทุเรียนเนาะพ่อเนาะ
ครับ อันนี้ก็ฟื้นแล้วครับนี่เห็นบ่เนี่ยงามไทเสียกับสภาพเดียวกันเบิดนะนี่ก็ฟื้นแล้วครับนี่
อู้ใบเขียวงามแห้งต้นนี้พ่อ
ใบเขียวแล้วครับเนี่ย อันนี้ก็เขียวอันนี้ก็เริ่มเขียวเบิดแล้วครับเนี่ย ข้างหลังนั่นอีก เนี่ย
โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับ
ใบก็เริ่มเลื่อมแล้วเนี่ย มันละ
รากเริ่มเดือนเนาะพ่อเนาะ
แต่กี้ก็แต่กี้ก็อยู่ในสภาพแบบ ดำๆแหล่ๆคือคนใกล้ตายละคือผู้เฒ่าละ
<laughs> โอ้ ปรับพื้นสภาพเก่าที่เคยเป็นสวนแก้วมังกร
ครับ
เราก็มาตั้งใจว่าเอาละจังใดก็ได้ทุเรียน
ใส่เวลาจะหกปี
โอ้หกปีผลผลิตเพิ่นยังสิได้
ครับ อันนี้ก็เข้าปีที่สองแล้วครับ
โอ้แต่ว่าหกปีนี่พ่อครับ
ก็ถ้าถ้าเขาใหญ่แล้วรากเขาสามารถดูดอาหารได้เขาเจ้าก็สิสูงคือจังผู้ว่าผู้สาวเป็นหนุ่มไว้แหละ
โอ้ว่าแต่เพิ่นตั้งลำได้
เอาคืนแล้วเอาไว้อยู่แม่น
เบิ่งครับพี่น้อง
ก็จังสั้นแหละครับเนี่ยคืนมันก็เริ่มโป่งขึ้นโป่ง
พ่อครับอีหยังดำๆนี่ครับ
ไอ้เนี่ยมันเป็นอ่าไอ้นี่แหละครับไอ้ พวก แบบขี่งัวขี่ควายนะครับ อันกับไอ้ น้องไปเอาอันไอ้ไอ้ผักตบมาใส่เนี่ย
อืมเอาผักตบมาคุ้มนา
ครับเขาจะว่าผักตบมาใส่แล้วมันเป็นมันแห้งแล้วมันจะเป็นปุ๋ย นี่เริ่มสีเขียวเริ่มงามแล้วครับนี่เห็นบอก ลำก็เขียวแล้วพอใจที่มันเขียวมาเบิดแล้ว
พ่อครับการปลูกทุเรียนนี่ทุกคนว่ามันยากทุกคนว่ามันลำบาก พ่อคิดว่าจังได
โอ้ยากยากหลายเลยครับ ว่าปลูกไว้แล้วก็ว่าจิมาเบิ่งจากหน่อยน้ำบ่พอก็ตาย อันแรกจะต้องมีระบบน้ำที่เขาเจ้าสอนไว้ครับเนี่ยเนี่ย เดินจนเบิดเลยครับเนี่ยอ้อมเบิดทั้งสวนน่ะเนี่ยปั๊มน้ำแล้วก็ เปิดปั๊มน้ำไว้ก็ปิดเบ้าไปข้างหน้าไปข้างหลังไปแป๊บเดียวมันก็ไปของมันเองครับ
แสดงว่าต้องให้เพิ่นได้อยู่อิ่มกินเต็ม
ครับ
เพิ่นไข่ก็ต้องเฝ้าปัว
แง่แล้วครับ <laughs> วัว
<laughs>
คนคนหิวก็ต้องหาเพิ่นกินเลยเลย
อืม
จังสั้นก็ฟื้นมาเบิดเลยนะครับเนี่ย
แต่ว่าพ่อครับในความว่ายากของพ่อพ่อคิดว่าพ่อมีความสุขกับการที่เฮ็ดอยู่นี่บ่
ก็ ภูมิใจครับ ที่ผล
เนี่ย
ผลมากลับขึ้นมาให้เขาเห็นจังซี่
ครับบักพร้าวนี่จักปีแล้วครับนี่
อันนี้เขาปีที่สองครับ
เป็นพันธุ์ใดครับ
ไอ้พันพันเตี้ยอยู่พุ่นละแถวทั้งราชบุรีพุ่นละ
มะพร้าวน้ำหอม
ครับเอาพระเจ้ามาเอาเอามาจากไห้ร้านเอามาจากสวนเลยครับแกมาเลย
บัดนี้ปัญหาที่พบเจอนี่คืออย่างครับ
มันก็คือจัง ตอนนี้ก็คือจังไอ้ไอ้นี่ล่ะ ด้วงมากินพอมันใหญ่แหละด้วงมันก็มาโลด
มันเป็นตัวจังไดพ่อ
มันตัวแดงๆมันคือแมลงเนี่ยครับมันกับว่าบ้างไข่บ้างอย่างอยู่น้ำมูนี่เลย
มันใหญ่ส่ำใดคือจังแมงก้นงามน้ำถังน้ำนั่นบ่
แม่นตัวน้อยๆแหละ
โอ
มันบินมามัน้วางไข่ใส่มันก็กินรากเขาเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็
อันที่ใหม่ๆน้ำใบนี่บ่ว่าแม่นบ่
คือกันหมด แม่นครับ แต่ผมเอาน้ำมันเครื่องเก่ามาผมมาทาใส่เนี่ย รู้สึกว่ามันหมดกับบ่มามันก็ดีขึ้นครับเนี่ยเห็นบ่
น้ำมันเครื่องท่าจังไดพ่อ
น้ำมันเครื่องเก่าน่ะ ที่เขาเขาเปลี่ยนออกจากรถเท่าน่ะ
ท่าต้นเพิ่นเลย
ครับผมเก่ามาเขาเจ้าสอนให้มาท่าใส่ผมกับท่าใส่มันก็เท่าผมบ่มาเลย กับมด มดนี่เวลาฝนตกมามันก็เข้าไปเฮ็ดรังอยู่นี่นั่นแหละ
โอ
มันก็มากัด้มาเหี่ยวใส่ บัดนี้ท่าใส่มันก็เศร้าครับมันบ่มาเลย
เบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ ถ้า น้ำผาอ้อมเพิ่นเนี่ย แม่นบ่พ่อ
แม่น
อืมลักษณะนี้
ผมก็เอา ผมก็เอาน้ำมันเครื่องมาผมก็ทาใส่จังซี่เลย มดกับบ่มีตะกี้มดแดงมันมาอยู่เฮ็ดเป็นรังมันก็กัดเบิดก็คือกัดเฮานี่แหละ
โอ้แสดงว่าเฮาบ่ต้องเอาสารอีหยังเลยน้ำมันเครื่องนี่ก็ใช้ได้เนาะพ่อเนาะ
กับเอาสารเขาเจ้าสอนให้ว่าเอาน้ำมันเครื่องมาทาใส่เขาเจ้าก็โดนแบบเดียวกันเนี่ย เขาเจ้าก็เลยมาเผยแพร่ใส่ก็เลยเอาความรู้จากเขามาที่ผู้เฮ็ดเก่าน่ะ
อืม เบิ่งครับพี่น้องครับในส่วนที่เพิ่นกินก็สิเป็นใบยิกๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ นี่แล้วจังซี่ล่ะครับนี่ มันกินจนเรียบเลยจังบ่นี่ มันกินเบิดนะครับนี่ เนี่ยละมันจะกินแล้วตายจังซี่ล่ะที่แรกก็ตายครับว่านี่อยู่
โอ้ยพ่อครับอันกุดๆอันใหม่ๆนี่แม่นหมดตินี่
แม่นครับ มันกัด ด้วงมันกัดครับ
โอ้ว่ามันกินธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ามัน
ปล่อยไว้มีสิทธิ์ตายได้นี่พ่อเนาะ
ก็ ก็หายไปละครับนี่ มันกำลังงามๆมันก็มากัดสิก็หายไปสิล่ะ ต้นแบบนั้นคือกันที่แรกมันก็กินหลายอยู่ผมก็เอาน้ำมันเครื่องมาทาใส่
อืม
จักหน่อยมัน
ระระบบน้ำพ่อเดินจังใดบาดนี้ครับคือกันนี่บ่
คือกันเบิดล่ะครับ
ต่อท่อหมด
แต่ที่แรกก็เฮ็ดกลร่องน้ำไว้ เวลาเขาหนาฝนมาเขาปล่อยน้ำลงมามันก็ มันก็ลากมันก็ไปหาดูดน้ำเข้ามา
อันนี้มันอันใดพ่อนี่
กระท่อมแดงครับ
ต้นกระท่อม
ครับผม
โอ้มันปลดล็อกแล้วได้ได้ยินว่าเนาะ
แต่ปลดล็อกอ่ะนี่ซ้ำนี่แหละครับผมเอามาลงไว้ประมาณเดือนนึงแหละครับนี่ ต้นน้อยๆเนี่ยครับสี่ร้อยแปดสิบบาท
อันถังนี่เขามาเฮ็ดใส่เอาติพ่อครับ
ก็ เอาเข่งเอาย่างก็ได้ผมมามาเพาะไว้ซื้อครับ
โอ้เขาเกาดินปลูกดินช่ำธรรมดา
ครับเขาซ้ำไว้ถามมันใหญ่เมื่อใดเขาสามารถลง เขาไปเบื้องเนื้อที่เขาไว้มองใดที่มาสามารถเลี้ยงได้เขากับเอา ไปกวนดินเขาก็เอานี่ลงไปโลด
เขาเอิ้นกระท่อมพันธุ์เอียงก็พ่อ
ก็ ไอ้ก้านแดงนะครับ
กระท่อมก้านแดง
อ่ากระท่อมใบแดงนั่นแหละ กระท่อมก้านแดงนั่นแหละ
แสดงว่าพันธุ์นี้เขาเจ้านิยมแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้พืชกระท่อมด้วยพี่น้องครับเป็น
แต่มันแพงกว่าเส้นนี่ซื้อมาสำนีนี่เลยครับเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบ
ป้า
นี่สองต้นกับปลาไปเกือบพันเหรอกับดิน
พี่น้องเลย แสดงว่ามันเป็นพืชที่มักตามกระแสเนาะพ่อเนาะ
แต่มันไม่ใหม่ครับ
หลังจากประเทศเฮานี่ที่ว่าห้ามมาโดน
ปลดล็อก ครับ
ปานนี้พอมาปลดล็อกปุ๊บมันก็ขึ้นราคาเลย
ครับ
โอ้เข้าทานะครับพี่น้องครับกระท่อมนะครับอีกจักหน่อยก็สิ ได้ลงดิน
ก็ให้ให้เขาไงเต็มที่ลากเขาออก เขากับเบิ้งเนื้อที่มอๆเขาเสียวลงหมองใดเขาไปกวนหลุมลงหลดเขาก็ลงคือทุเรียนล่ะ
โอ
แบบเดียวกันนั่นแหละเขาก็เอาลงไปทั้งอันทั้งสิหลด
้ ครับผม ครับผมมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับหวังว่าพี่น้องคงจะได้แนวความคิดแนวความรู้พอสมควรนะครับสำหรับคุณพ่อธีรศักดิ์ ในมือนี้นะครับพ่อครับในช่วงท้ายนี้อยากให้พ่อฝากแน่สำหรับคนที่คิดอยากเริ่มต้นอยากเฮ็ดสวนแบบพ่อนี่ต้องเตรียมอีหยังแน่ครับ
ขั้นแรกก็ มีสถานที่ของเจ้าของทีมโลกล่าง ก็หาแนวมาเฮ็ด เพื่อให้ อนาคตข้างหน้าหรือว่าอายุเฮาถึงเฮาจะได้มีหมอง อาศัยต้นไม้ นอนใต้โฮมมันเล่นครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็ต้นไม้ใหญ่เลยก็สิไปนอนใต้โฮมเล่นคือกันล่ะครับ <laughs> บัดนี้ถ้าผลผลิตออกมาได้มันออกมาหลายก็ภูมิใจล่ะครับ ถึงเวลานั้นค่อยใส่บุญเอาตอนนี้ก็ใส่กรรมไปก่อนครับนี่
เอาใจใส่อยังน้อยเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ครับผม
นะครับผลผลิตมันก็สิได้ตามนั้น
อ่าแต่ว่าถ้าเฮากับเมื่อยน้ำมันมาโดดแล้วล่ะครับสองปีแล้ว ถ้าแม่นว่าเขามันใหญ่แล้วมันก็สิ มันสิให้รางวัลชีวิตเฮาล่ะครับเนี่ย มันสิคืนเอาเบิดล่ะ แต่ถึงเวลานั้นเฮาก็ได้แต่ความภูมิใจละ
อืม แต่เฮาก็วางอนาคตวางผังไว้
ครับผม
ถ้าบ่ลงมือนับหนึ่งก็บ่มีสองเนาะพ่อเนาะ
แม่นแต่ว่า เขาก็เขาก็บอกอยู่ว่าหกห้าปีหกปีก็ได้กินเขาบอกว่าคนอยู่คนปลูกสิตายก่อน
<laughs>
<laughs> แต่ว่า ผู้ผู้ปลูกอยู่นี่ก็คนก็ปลูกมาจนหลายรุ่นแล้วก็ตายแล้วมันก็เปลี่ยนในไม่ยังเสียแล้ว
โอ้เอาใจใส่ทุกขั้นตอน
ครับ
นะครับนี่
ตายมานี่จักรุ่นแล้วออด
อาจจะรุ่นที่สี่ครับ
รุ่นที่สี่
<laughs> ตาย
รุ่นที่สี่
<laughs> บ่ถอยแม่นบ่ครับ
โอ้มาเห็นใส่เดือนนะ
ซื้อต้นซื้อต้นรุ่นแบบ ใหญ่จังน้อยมามาปลูก
เอ๊ะตัดตัดออกยัง
โอ้
ที่แรกเพิ่งปลูกไอ้ซื้อมาต้นน้อย
ต้นน้อยมันตายเบิดบ่บ่ไหวครับแดด แดดกล้าก็ตาย
นะครับนี่คือ
กับปลูกหันหันไปตั้งตั้ง
ออดลงเลิกอีกเจ้าหน่อยออดมัน
โอ้หันไปไปทางตะวันออก
ครับผม
อ่ะออดออดลงเลิกอีกเจ้าหน่อยออดมัน
แดดย่างมือเช้า
อ่ะลงเลิกอีกหน่อยนึง
อันนี้ก็ถือว่า ให้ไปเพื่อนรับแดดแม่นบ่ครับยามมื้อเช้า
ครับผม
หากินได้
อ่าอ่าพอพอพอออดพอ
ย่างมือเช้านี่ครับไปขึ้นไป
พอดีเดี๋ยวเขาปรับเดี๋ยวเขาปรับให้มันเรียบอยู่หมดนี่แหละ
อืม
อ่ะเอาดินลงนะ
นะครับนี่คือหนึ่งรูปแบบนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับ
เป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนดิน
แต่มีกับคุณพ่อธีรศักดิ์นะครับกับพี่ออดพ่อครับลาพี่น้องไปแล้วพ่อสวัสดีครับพี่ออดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่มา มายามมาเยี่ยนครับ